จ้ามามาตำบักหุ่งตำบักหุ่ง ตำปูปลาร้าปลาร้าแซ่บนัวนัวค่ะ ใส่ปูค่ะ อันนี้บ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้ะซื้อมาค่ะ เป็นจังหวะบังเอิญบังเอิญคือแม่ค้าเจ้านี้เนี่ยเออ เข้าท่าเข้าท่าว่าให้ผักกับเนี่ยเป็น ใบโหระพาเนาะค่ะ พอนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กน้อยตอนสมัยเรียนหนังสืออยู่ มักกินตำบักหุ่งตำบักหุ่งกินน่ะมักไปเด็ดใบโหระพามากินกับตำบักหุ่งค่ะ ก็เลยว่าเออเที่ยวนี้ไปซื้อตำบักหุ่งมาลูกสาวเพิ่นซื้อมาค่ะ ซื้อมาให้กิน ก็เลยเออถูกใจคักแท้เนาะมีใบโหระพา มีอั่นผักกาด ผักกาดลุยนำน่ะผักกาดผักกาดอันนี้นะผักกาดขาวนำค่ะ ค่ะ ตำบักหุ่งก็เออ เข้าท่าว่าซื้อมากินน่ะปกตินี่ ซื้อมากิน ถ้าช่วงจังหวะช่วงที่บ่มีโควิดเนาะ เราก็สิออกไปหาซื้อกินของที่เราไปเคยไปนั่งกินในร้านที่มันถูกใจ ตอนนี้มันบ่มีโอกาสได้ออกไปข้างนอกเนาะ จังหวะลูกสาวมันซื้อเข้ามาให้กินเอ้อถูกใจขนาดเลยเจ้าแม่ค้าเจ้าใดเด้เนาะคือมาแซ่บคักแท้เด้เนาะเนี่ยส้มตำเนี่ย เนี่ยแซ่บแซ่บ เพิ่นบ่หวงเครื่องเดะค่ะเนี่ยเบิ่งดูใส่มะเขือเทศบักหลายหนึ่ง บักนาวก็ใส่เป็นหน่วยพู้นน่ะ พริกเผิกโอ๊ยรสจัด ครกหนึ่งก็พู้นเด้อห้าสิบพู้นเด้อค่ะ แล้วก็กินกับไอ้ อิหยังเนาะเนี่ย เส้นหมี่เส้นหมี่นำค่ะ นี่ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเด้อค่ะเนี่ย ตำบักหุ่ง นี่เส้นหมี่หมี่ขาวลวกใส่ กระเทียมเจียวค่ะ แม่ค้าเพิ่นก็มีขายให้พร้อมเนาะโอ้เข้าท่าเนาะ กับ เนี่ยกินโอ๊ยหอมหอมแซ่บแซ่บเด้อบักพริกอันนี้ บักพริกเพิ่นเอาบักพริกไอ้ บักพริก บักพริกสดมั้งคะเนี่ยบักพริกสดปนกับบักพริกไอ้ แห้งคั่วหอมหอมน่ะค่ะ โอ๊ยเข้าท่าแซ่บแซ่บอีหลีเดะค่ะเนี่ยบ่ได้ว่าเล่นเดะค่ะเนี่ยแซ่บ แซ่บเลยจนแบบ ปกตินี่ซื้อตำบักหุ่งซื้อส้มตำมากินน่ะ ถ้าซื้อมากินคำโดยที่แบบบ่ได้ออกไปนั่งกินในร้านเพิ่นเนี่ยกินบ่หมดค่ะ นี่โอเคเลยใช้ได้เลยบ่เสียดายเงินเลยค่ะเนี่ยกินแบบนี้ ปุ้มก็ขอเว้าอันนี้เด้อค่ะ ในเรื่องช่วงการตอบคอมเมนต์น่ะค่ะ ปุ้มขอโทษขออภัยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังบ่ได้ไปตอบเพื่อนๆเนาะ ก็หลายคน เอ่อ มันมีปัญหาในเรื่องการแสบตาค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ แต่ก็พยายามตอบ แต่ก็พยายามชมคลิป โอบอุ้มซึ่งกันและกันล่ะค่ะ บ่ลืมบุญคุณค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ